สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Survival Break Time สวัสดีครับผมสมาร์ทครับ สวัสดีครับเซนครับ
สวัสดีครับอัพครับ
สวัสดีครับรามิงครับ
สวัสดีครับก๊อฟครับ
สวัสดีครับฟอร์ดครับ
สวัสดีครับอลันครับ
สวัสดีครับบอลครับ
สวัสดีครับแคนนอนครับ
สวัสดีครับมาครับ
หลับใส่เป็นหมาที่หลับหลับน้ำเลยใช่ไหมพี่
แล้วมิงบอกว่าโห้งมากเมื่อกี้โห้งอะไร
อะไรก็มัน
ภาษาหมาไงภาษาหมากันรู้เลยว่าใครมีเขี้ยวเนี่ย
โห้งไง
พี่ก๊อฟแววตาพี่น่ากลัว
น่ากลัวทุกวัน
ตาแข็ง
เซนเป็นคนที่เดาใจยากมากเลยนะเพราะหน้ามันชอบนิ่ง
เฮ้ยผมเป็นคนดีครับ
เนี่ย
เนี่ยปิดปาก
คือไม่แอบกระซิบกันกับละมิง
ตลกแล้ว
เห็นเมื่อกี้
ไม่เนี่ยมาร์กเนี่ย
ไม่เห็นแอบกระซิบกันกับละมิง
ไม่
เอางี้นะฟอร์ดเงียบสุด
เออ ยังไง
ทำอะไรก็สงสัยอะใส่หมวกเป็นหมาไหมล่ะ
ทุกคนหลับตาหมาป่าทุกตัวลืมตาแต่อลันลืมตาแล้ว
ใครอ่ะ
อย่าฆ่าผมนะ
มาร์กไม่เนียนมาร์กไม่เนีย
อลันจับผม
ไม่แคนนอนอย่า
อะไรเนี่ยเซนทำไมขยับเยอะจังอะ
แวมไพร์ลืมตาคุณจะฆ่าใคร
อะไรเนี่ย
ต่อไปเซียลืมตาคุณจะส่องใครในคืนนี้
ก็ขาด
คือมีการ
อานามาโซเนสโมโนเรามาคุยภาษาเทพกันเถอะอานามาโซ
ไปบอดี้การ์ดลืมตาคุณจะปกป้องใครนักบอลลืมตา
รู้เรื่องเลย
แม่มดลืมตาคุณจะฆ่าหรือคุณจะช่วย
คนไม่ดีเลย
รู้สึกถึงแรงอำมหิตที่กำลังพุ่งมาที่ผมตอนจริงถ้าไม่ช่วยรู้สึกว่าจะมีคนตายก็ได้นะคืนเนี้ย
ก่อนไม่ขยับ
ทุกคนลืมตา
Morning มาก
เมียว
เป็นแมว
หมาป่าครับ
เมื่อคืนนี้มีคนตายก๊อฟ
อุ้ย
อุ้ย
พี่กอฟตายพี่กอฟ
ผมเป็นผู้บริสุทธิ์เห็นไหมล่ะก็แอบนอยแต่ไม่เป็นไรหรอก
แม่มดฆ่าหมา
แล้วหมา
น่าจะเป็นแม่มดปะ
อุ้ยแม่มดเก่ง
อ่ะเก่งอ่ะ
skip โหวตเลยไหมครับ
ไม่โหดเพราะว่าหมาป่าตาย
ถ้าเข้าสู่ช่วงโหวตมีคนที่ตายก็คืออัพ
โอ้ยแวมไพร์ฆ่าดิเนี่ย
แวมไพร์ฆ่าปะ
ใช่ใช่แวมไพร์ฆ่าตอนโหวต
จบแล้วดิ
พอหมอป่าสองตายหมอป่าตาย
เก่งอ่ะ
เข้าสู่คืนที่สองหมาป่าทุกตัวลืมตา
ยังเหลืออีกเหรอ
มาร์กไม่เนียน
อะไร
จริงจริงมาร์คไม่เนียน
แวมไพร์ลืมตา
อยากรู้ว่าเป็นแวมไพร์
แวมไพร์คุณจะฆ่าใคร
เฮ้ย
อันแน่อันแน่จับมือไว้
เด็กครับแวมไพร์ลืมตาไปเซียลืมตา
ชี้พี่ใช่ไหมเมื่อกี้
เซียดูใครอะเซีย
บริการลืมตา
บริการมือหนึ่ง
จะปกป้องใคร นักบวชลืมตา จะปกป้องใคร
แคนนอน
แม่มดลืมตาคุณจะใช้หรือไม่ใช้
แม่มดระมิง
คนลืมตา
โอ้สาวแล้วสาวแล้วตื่นตื่นตื่น
สมาร์ททำดีมาก
เอางี้ว่ะเกมมันง่ายเป็นไร
บอกได้
บอกตรงเลยถ้าสมมติมันตอบผิดอ่ะแล้วคนที่เป็นอยู่อ่ะรู้เลยอ่ะเป็นไร
ไม่บอก เอา
อ่ะ
ผมอยู่ฝั่งชาวบ้าน
อ่ะเป็นไรเป็นไร
ก็คนดีอ่ะแค่นั้นแหละ เอออยู่ฝั่งชาวบ้าน
เป็น
อะไรก็ได้
พี่เป็นเวทมนต์
เชื่อเชื่อเวทมนต์
ไม่จริง นี่ว่าพี่มา
ไม่
ดูเงียบผิดปกติ
เข้าสู่โหวตครับโหวตอยากรู้ใครตาย
ฟอร์ด
น็อก
ตาย
แวมไพร์
อุ้ยเลยข้างกลัวนะระ
รามิง
อะไร
กริตินกายาว
รามิงกิตินกายาว
ตินกายาวครับ
นักบวช
นักบวช
วันนี้คุณจะโหวตใคร
รามิง
รามิง
กิตินกายาว
กิตินกายาว
ประธานหมู่เวอร์
ไม่นี่แบบแปลกอ่ะ
ใช่ไหม
พี่มอง
เออแปลกแปลก
คนที่เป็นเสียไม่ได้ดูเลยเหรอ
เออเสียเออเสียมันดูบ้างวะเนี่ย
ใครเป็นเสีย
แล้วทุกคนจะเสียใจที่คานี่
อ่ะโหวตโหวตโหวตสามสองหนึ่งโหวต
ชาลามิง
วิ่ง
โหวตให้นามินโดนฆ่า
ใช่ครับ
ไม่มีเปิดโหวต
เย้แวมไพร์
รามิงกิตินกายาวฉันว่าแล้ว
ทุกคนหลับตาหมาป่าตัวลืมตาโอเคครับต่อไปแวมไพร์ลืมตา
ตายแล้วเหรอพี่
จะฆ่าใคร
โอ้โหมี
มีสองตัว
เอ้าแวมไพร์สองตัวเหรอ
เซียลืมตา
เซียเซียเซียดูดีๆเต้นเต้นกันนั่นอ่ะ
เซียลืมตา
เซียดูดีดิ
เอาแบบแม่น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 
แม่นแม่นเลยอ่ะเปิดมาคือใช่เลย
ใช่เลยอ่ะ
คิดหนักเฮ้ย
อุ้ยพี่คานอนโปอีกแล้วพี่คานอน
ไม่แคนนอนจะโปรทุกโลไม่ได้
ต่อไปบอดี้การ์ดลืมตาคุณจะปกป้องใครแม่มดลืมตาโอเคครับทุกคนลืมตา
เสียว่าไง
เสียว่าไง
เสียคือไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหใครเป็นวะอย่าให้รู้นะเลยอยู่แค่นี้ยังไม่เจออ่ะแวมไพร์มันเหลือตัวเดียวอะบอกมาเลย
หมาป่าหมดแล้วเว้ยเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าฆ่าใครแต่แวมไพร์เหลือตัวนึง
แวมไพร์เหลือ
เหลือเหลือ
เอาไว้ก่อน
พี่
มาร์กอะน่า
ไม่ ไม่ใช่ ไม่งั้นไม่เลือกรามิงกีตินกายาวตั้งแต่
ใช่เหมือนกันก็
จริง
ที่เหมือนกันเนี่ยสามคนเนี้ยพี่ว่าเป็นคนดี
อ่ะใครไม่พูดถึงรามิงบ้าง
อ่าพูด
ไม่พูดไอเนี่ยไม่พูด
แปลก
เออเป็นหรือเปล่า
เออ
เป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นพี่
เป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
เป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นอ่ะเข้าเข้าสู่โหวตเข้าเข้าสู่โหวตเข้าสู่โหวต
เอาสู่โหวตคนที่ตายก็คือแคนนอน
อ่ะรู้เลยเปิดเลยเป็นอะไรแคนนอนเปิดเลย
โดนทัวร์ลงแน่เลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
คือดูไม่เจอ
หาไม่เจอเลยอ่ะ
ดูไม่เจอใครเลย
ลงว่าแล้ว
บอกเขาไปว่าเจอใครแล้วเป็นคนดีบ้าง
ตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เราไม่พูดแต่ที่แรกเราพี่ขนน
ไม่แต่แต่แคนนอนบอกว่าเราเป็นคนดี
เออใช่งั้นดูว่าสองคนดี
เออไอ้แล้วพี่อ่ะ
ไม่เหลือไม่มีใครสงสัยสมาร์ทเลยเหรอใส่อะไรผมนั่งผม
เอาฆ่าเลยเอาเอาใส่มา
อันนี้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 ขอยอมรับนิดนึงว่าตอนแรกที่ปกป้องในสมาร์ทนี่เป็นบริการ
พี่หลังอ่ะเป็นคนหน้าหมา
แล้วแล้ว
คนครับคนครับ
แล้วถ้าเฉลยตัวเองขนาดนี้แล้วถ้าสมมติไอ้นี่ไม่ได้เป็นทำไงอ่ะแล้ว
นะเอาแล้ว
ปกป้องตัวเอง
มาร์คเป็นไรมาร์คเป็นไรอ่ะ
เป็นคนดี
เอาไป
วนไทยหนึ่งสอง
ไอเซนนะไป
สาม
เซนนะเซนมาก็
รู้สึกว่าสมาร์ทเป็นคนดีเพราะว่ามันจ้อง
เอาไอเซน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 
เซนสาม
เปิดด้วยพี่
ให้แก้ตัวก่อนรอบ
ไม่ต้องแก้ไม่เอา
ไม่ต้องแก้ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้วไม่ไม่ต้องการคำพูด
ผม
ไม่ต้องการคำพูด
แก้ตัวมาอ่ะแก้ตัวมา
ก็อยู่ฝั่งชาวบ้านก็ฆ่าหมาป่าไปแล้วตัวนึงเนี่ยฆ่าหมาป่าไปแล้วตัวนึง
ก็เป็นแวมไพร์
เปิดเถอะโมโหว่ะเปิดไปเลยน้อง
ก็เป็นแวมไพร์
เปิดไปเลยน้อง
เป็นคนดีไม่ได้สังคมนี้มันบีบ
อะไรแม่บนฝั่งชาวบ้าน
สังคมนี้มันบีบไง
รู้เลย
สังคมหล่อหลอมแปลกๆไปละทีนี้
เข้าสู่คืนต่อไปทุกคนหลับตาหมาป่าทุกตัวลืมตา
ก็ยังมีอีกเหรอ
แวมไพร์ลืมตาคุณจะฆ่าใคร
เรียบร้อย
พอว่ะ
ต่อไปบริการลืมตา บริการลืมตาคุณจะปกป้องใคร
เอ้ยปกป้องเราไปแล้ว
คิดดี
ไม่คิดกิน
กูคิดมากมาก
จึ้งเลย
ทุกคนลืมตา
เข้าเข้าสู่โหวตเลยครับ
จะโหวตใช่ไหม
เอาโหวตผมนะ
คนที่ตาย
เอา
คือก๊อต
เอาเอามาร์คเอาพี่เหรอบริการอ่ะเหลือสามคนนะ
อีกรอบนึงใครจะโหวตใครเร็ว
สมานเป็นคนหน้าหมาไหม
เอ่อก็เกือบหน้าหมา
พี่เป็นคนหน้าหมา
อืมเป็นแต่ก็เป็นคน
แล้วผมก็เป็นคนเหมือนกัน
อ่าเอาละ
มาเป็นคน
ไม่เหลือสามคนเนี่ยมันโหวตได้เราท้ายแล้วเป็นอะไรบอกบอกได้ว่า
เป็นคนดีมาเป็นนายพราน
นายพราน
แล้วทำไมเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรบอกมาเลย
ชาวบ้าน
ว่าไม่มีชาวบ้านในนี้
มีพี่มีพี่เชื่อผมดิมันต้องมีแหละ
อยู่ฝั่งมันนี้อยู่ฝั่งชาวบ้าน
ดูฝั่งชาวบ้านอ่ะ
ไม่เอาโหวตโหวตโหวตไม่ได้อ่ะเอา
ไม่
หนึ่งสองสามมัด
มาสองผมไม่แก้ตัวด้วย
โอ้โห
ชาวบ้านชนะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับ Survival Break Time นะครับ ติดตาม อี พี หน้าว่าจะเป็นใครมาเล่นเกมอะไรย่างฝากด้วยนะครับ
ย่างเกมอะไรย่าง
เกมอะไรยาก
ก็ฝากติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางเลยครับ ทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube X นะครับผมทุกๆช่องทางเลยนะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ว่าจะมีอะไรยาก
ว่าจะมีอะไรกันย่าง
อะไรยาก
ไปยุ่งกัง
สำหรับวันนี้
อ๋อ
ก่อน
ต่อ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม werewolf นะคะ
เฮ้ย
ตึงมาก
เกินเกิน
มาก
นี่ไม่รู้เลยว่าสมาร์ทเป็นแวมไพร์ด้วยกันเขามานั่งบัง
ใช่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 มองผมไม่เห็นที่เรามีชี้ด้วยอะไรเลยนะใครเป็นเสียใครเป็นเสีย
ดูวิลเลจเจอร์
ไม่พูดเลยใครเป็นเสียจะนายข้าว
แล้วเกมหมาป่าและหมาป่าตายสองคนแรกเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเป็นเป็นผลประโยชน์ของเซียนะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลประโยชน์ของเซีย
มาค่ะเสีย
เสียไม่บอก
เสียไม่ดูอะไรเลยเสียไม่ดูอะไรเลย
ไม่ บริการไปปกป้องมันทำไม
เซีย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 
ทัวร์ลงทัวร์ลง
ฝากถึงคนดูนะครับ ทัวร์ลงเซียด้วย
ช่วยเสีย